ทะเลทำให้ผมกับแบมแบมเนี่ยครับจากเดิมที่เป็นเพื่อนกันได้กลับมาเจอกัน ได้ขยับความสัมพันธ์ขึ้นไป ผมก็เลยอยากให้ทะเลอะครับอยู่ในความทรงจำของวันสำคัญของเราที่อยู่คู่กับเราไปอีกตลอดชีวิต ให้ทุกท่านได้เห็นความอบอุ่นของพวกเรา ให้เห็นความรักของพวกเรา ได้ร่วมความทรงจำในวันนี้ไปกับพวกเราครับผม
Do you remember when we met? That's the day I knew you were my pet. I wanna tell you
ไว้ห้ามลอง
how much I love you.
ตลอดเวลาที่ได้เป็นเพื่อนกันมา เรารู้สึกว่าชีวิตของเรามีความสุขมากๆ แล้วเราไม่มีอะไรที่อยากจะให้แบมมีความสุขได้มากกว่าการได้เห็นรอยยิ้มของแบมทุกวันนะคะ อยากบอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น อยากให้ค่อยๆพูดคุยกันให้ดีๆนะคะ อยากให้รักกันเหมือนวันแรกที่ได้ตกหลุมรักกันนะคะ เราก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งสองคนด้วยค่ะ
ที่ใดมีความรักที่นั่นมีความสุข วันนี้เป็นวันเริ่มต้นความรักที่เป็นครอบครัวของแบมและภู
ผู้ชายคนนี้เป็นคนที่น่ารักอย่างเดียวไม่พอเป็นคนที่มีจิตใจงดงามมากส่วนเจ้าสาวแวบแรกที่ได้เห็นเด็กคนนี้เป็นคนที่น่ารักมากมันเหมือนกับว่ามีอะไรสักอย่างที่ อีหนึ่งรับรู้ได้สาวคนนี้แหละที่จะมาเป็นหลานสะใภ้เรา
เป็นเนื้อบุญเคยหนุนแต่ปางบัน จึงผูกพันมั่นชีวิตหลานทั้งสอง เหมือนใบหยกปกคลุมหุ้มกิ่งทอง แสงเรืองรองส่องตระการงานวิวาห์
ภูมิใจแล้วก็ดีใจอย่างยิ่งที่เราจะมีผู้ที่จะเป็นอนาคตก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในวันนี้แล้วก็เหมาะสมกันยิ่งนะคะ
ภาพที่ทุกคนเห็นอยู่เป็นภาพที่มีความหมายพิเศษสำหรับแบมกับภูมากๆ เพราะว่าในภาพนี้มันจะมีท้องฟ้าของ3วันที่พิเศษอยู่รวมกันเอาไว้ค่ะ มันจะเป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่แบมกับภูยังเป็นเพื่อนกันอยู่ แล้วอยู่ๆภูก็มาบอกว่าภูชอบแบม วันนั้นมันเป็นฤดูฝนค่ะ แล้วก็ฝนตกเบาๆ ส่วนภาพที่สองภาพตรงกลางค่ะ คือครั้งแรกที่เราไปเที่ยวด้วยกัน มันเป็นครั้งแรกที่พระอาทิตย์กำลังตกแล้วเราก็ได้ดูพระอาทิตย์ตกด้วยกันค่ะ
When the night has come
ส่วนภาพสุดท้าย อันนี้คือเป็นภาพท้องฟ้า
and the land is dark
ที่มาลดีฟณจังหวะที่ภูกำลังขอแบ
and the moon
มแต่งงานค่ะ
is the only light we'll see. No, I won't be afraid.
แค่อยากให้เธอมาลองเดินด้วยกันในทุกวันที่มันเปลี่ยนไป
Just as long
ฤดูฝนที่ทำให้ชุ่มฉ่ำฤดูหนาวที่ทำให้หนาวเหน็บฤดูร้อนที่จะอดทนไปด้วยกัน
as you stand, stand by me. So, darling,
แบมก็อยากจะผ่านพ้นทุกๆช่วงฤดูไปกับภูค่ะ ก็เลยเป็นที่มาของภาพภาพนี้ค่ะ
oh, stand by me. Oh, stand, stand by me. Stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea.
ขอให้ทั้งคู่เนาะ
I won't cry,
happy มากๆ แล้วก็ รู้สึกว่าจะอยู่ด้วยกันแบบ
I won't cry, no, I won't
happy ending ค่ะ happy นะ
shed a tear, just as long as you stand, stand by me. Whenever you're in trouble, won't you stand?
ยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายขอบคุณแทนเพื่อนเจ้าบ่าวทั้งหมดเลยนะครับที่ให้เกียรติเชิญมาเป็นเพื่อนเจ้าบ่าวนะครับ
Oxytocin making it all okay. When I come back down, it doesn't feel the same. Now I'm sitting around waiting for the world to end all day. 'Cause I couldn't leave you the try. You break me, then I break my rules. Last time was the last time too. It's fucked up, I know, but I'm still outside of the party, smoking in the car with you. Seven Nation Army, fighting at the bar with you. Say that I'm sorry, tell me what I gotta do. 'Cause I can't let go. It's chemical. No, I can't let go. It's chemical. Say that I'm sorry, tell me what I gotta do. No, I can't let go. It's chemical.